สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์นะคะ ให้ชม นะคะ หลังจากที่แซมมี่นะคะ ก็เป็นนักชกนะคะ หลังจากที่หยุดซ้อมหยุดชกนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีรายการนะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นการมาสอนมวยนะคะ จับเป้านะคะ สอนวิชาป้องกันตัวด้วยมวยไทยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็มาดูแซมมี่นะคะ ในการสอนมวยนะคะ สอนมวยลูกศิษย์นะคะ หลังจากที่ นี่นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ต่อยมวยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการสอนนะคะ แล้วสาระ
วันนี้มีผู้ช่วยแซมมี่มาด้วยคนนี้ <laughs> เป็นผู้ช่วยของแซมมี่นะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่แซมมี่พักซ้อมนะคะ ก็ไม่เคยพักจริงๆสักทีค่ะ เขาก็จะแบบเอาเวลาว่างนะ ก็มาสอนมวยนักเรียนนะคะ ในในค่ายในยิมของเขาเหมือนเดิมนี่นะคะ
ไปไม่ไปพ่อทำงาน แม่จะพาเข้าบ้าน
อืมนี่ค่ะ เราก็จะชก สาม นาที พัก สาม นาทีนะคะ แล้วก็จะสลับให้กับคนใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งมันก็ถือว่าได้ ได้พักพอสมควรนะ ก็ไม่ ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยมีกำลังแบบมากพอแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะให้ครูเนี่ยเร่งได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาครูเขาสอนไปแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า โอ๊ย ตอนนี้คือเหนื่อยมากแล้วนะคะ สามารถให้เขาแบบผ่อนลงได้ ช้าลงได้นะคะ เพราะว่าเน้นๆก็ได้นะคะ จริงๆการออกกำลังกายด้วยมวยไทยเนี่ย มันหลากหลายมากนะคะ อยู่ที่ เอ่อ ความ เขาเรียกว่า อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนแบบต่อยเร็วๆอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปต่อยเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ย ก็ ก็อาจจะไม่ ไม่สามารถทำได้ทุกคนนะคะ ก็ต้องผ่านการฝึกฝนนะคะ อย่างนักเรียนในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็คือเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็หมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยเป็นกันหมดแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ พอครบสามนาทีปุ๊บนะคะ ก็จะพักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้กับชุดต่อไปได้เข้ามานะคะ ซึ่งครูเราเนี่ยก็จะไม่พักเลย <chuckles> นะคะ อันนี้สำหรับนักเรียนใหม่ๆนะคะ ที่อาจจะยังเตะต่อยไม่เป็นนะคะ ยังเตะต่อยไม่ได้เนี่ย ก็จะมีการสอนพื้นฐานนะคะ หมัดเท้าเข่าศอกนั่นก็คือการเตะนะคะ การออกหมัดนะคะ ซึ่งการออกหมัดเนี่ยก็จะมีทั้ง เอ่อ แย็บนะคะ หมัดตรงนะคะ ฮุก อัปเปอร์นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังจะมีการเตะนะคะ มีองศาในการเตะนะคะ ให้เข้าเป้าในแต่ละ ในแต่ละจุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูเขาก็จะเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย เพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากจะเรียนมวยไทยหรือว่าสนใจในศาสตร์มวยไทยนะคะ แต่ยังไม่มั่นใจหรือว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะสามารถเรียนได้ไหมนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยเตะต่อยไม่เป็นเนี่ยจะเล่นได้ไหมนะคะ ครูเขาสอนตั้งแต่พื้นฐานค่ะ ขอแค่นะคะ พาตัวเองเข้ามาที่ยิมแค่นั้นเองนะคะ ครู เราพร้อมที่จะแนะนำนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสอนแน่นอนนะคะ หลังจากที่เราได้พื้นฐานแล้วเนี่ยนะคะ รับรองว่าเราจะต้องเตะต่อยได้เหมือนเพื่อน แล้วก็สนุกไปกับมวยไทยแน่นอนค่ะ จริงๆอ่ะหลายคนอาจจะมองว่ามวยไทยนะคะ อาจจะไม่มีอะไรนะคะ มีแค่เหมือนหมัดเท้าเข่าศอกธรรมดานะคะ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าการออกอาวุธนะคะ มันจะมีจังหวะมีชั้นเชิงนะคะ มีเอ่อการออกอาวุธมีลูกเล่นมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่เข้ามาเล่นแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกสนุกสนานนะคะ คือมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเหมือนแบบ คุณจะต้องทำแบบนี้ทำแบบนั้นนะคะ ทุกอย่างมันยืดหยุ่นได้หมดนะคะ มันอยู่ที่จังหวะนะคะ แล้วก็ประสบการณ์เนาะ อย่างนักมวยก็เช่นกันนะคะ เขาไม่มีแบบแผนนะว่าจะต้องออกหมัดก่อน ออกขาก่อนนะคะ อยู่ที่จังหวะนะคะ ทำอะไรได้เขาก็ทำนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ ต้องบอกว่าสนุกมากนะคะ แซมมี่นะคะ หลังจากที่พักนะคะ ในจากการซ้อมมวยนะคะ ซึ่ง เอ่อ เพิ่งจะไปชกมาเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เหมือน save ร่างกายนะคะ พักผ่อนร่างกายนะคะ ก่อนที่จะกลับไปซ้อมนะคะ ซึ่งก็ไม่เคยหยุดจริงๆค่ะ วันนี้ก็มาสอนนะคะ นักเรียนมวยไทยที่ Sammy muaythaigym นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสอนในเรื่องของการออกอาวุธนะคะ ชั้นเชิงการออกอาวุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตะนะคะ องศาในการเตะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่นะคะ เป็นนักมวยนะคะ และเป็นนักมวยอาชีพนะคะ แล้วก็สามารถ ก็เลยทำให้สามารถสอนนักเรียนนะคะ ได้อย่างถูกต้องเนาะ เรียนกับคนที่มีความรู้นะคะ แล้วก็เป็นมืออาชีพเนี่ย เขาก็จะช่วย save เราได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ลดการบาดเจ็บหรือโอกาสนะคะ ที่จะเกิดการบาดเจ็บจากการซ้อมมวยนะคะ ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขาก็จะออกอาวุธนะคะ สอนในเรื่องของหมัดเท้าเข่าศอกนะคะ อย่างที่เราพูดไปตั้งแต่แรกนะว่าใครที่ไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขามีสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรา
พี่หนึ่งจะถ่าย
นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราเริ่มเป็นพื้นฐานแล้ว เบสิกแล้วนะคะ เราก็จะ advance ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆการเรียนมวยไทยเนี่ยมีหลายขั้นมากเลยนะคะ ไปจนถึงขั้นอาชีพเลยนะคะ บางคนนะคะ เริ่มต้นจากไม่เป็นอะไรเลยนะ แต่ว่าฝึกไปเรื่อยๆ เรียนไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆนะคะ สามารถเป็นนักชกอาชีพได้นะคะ เอ่อ นักชกฝรั่งหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่มาเรียนมวยไทยนะคะ สนใจมาก ๆ แล้วนะคะ ก็เรียนแบบจริงจัง ซ้อมแบบนักมวยอาชีพเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นนักมวยอาชีพคนหนึ่งได้นะคะ แล้วหลาย ๆ คนก็ได้แชมป์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมวยไทยเนี่ยมันมีอะไรมากมายนะคะ อยู่ที่ว่าเราอะจะอยู่กับมันมากแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จากที่ไม่เป็นนะคะ สอนนิดเดียว สอนแป๊บเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเร็ว เราไปเร็ว และเราเตะต่อยถูกต้องเนี่ย มันก็จะไปได้เร็วนะคะ แล้วทำให้ครูเนี่ยสอนเราได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้น้องมาครั้งแรกนะคะ ครูสอนไปเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็น้องก็สามารถเตะต่อยได้เลยนะคะ ก็ทำให้น้องเนี่ยออกได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือการออกหมัดแย็บและหมัดตรงนะคะ แล้วก็เป็นการออกหมัดสองจังหวะนะคะ รวมทั้งฝึกการใช้ศอกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปกติเราจะเตะ เราจะต่อยกันสามนาทีนะคะ ต่อยสามพักสามนะคะ เหมือนนักมวยอาชีพเลยนะคะ เตะสามพักสามนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมวยไทยเนี่ยเราเล่นเพื่อเป็นการออกกำลังกายก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันตัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเล่นเพื่อฝึกฝนนะคะ เพื่อเป็นนักมวยอาชีพก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากที่จะต่อยมวยอาชีพเนี่ย ต้องบอกว่ามันก็จะมีขั้นตอนในการที่จะฝึกฝนเนี่ยเข้มข้นแล้วก็หนักกว่านะคะ เพราะว่าจะต้องมีในเรื่องของพละกำลังนะคะ การเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เสริมสร้างพละกำลังแล้วก็จังหวะในการออกอาวุธด้วยนะคะ ก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อืม นี่ อันนี้ก็หมดยกไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งยกค่ะ ทักทายหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามทางช่อง Sammy มวยไทยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาสอนมวยนะครับที่ยิมนะครับ ก็มีวิดีโอก็ฝากติดตามนะครับ ก็จะมาพาไปชมวิดีโอเอาข่าวสารมวยไทยหลาย ๆ อย่างนะครับ มานำเสนอนะครับผมนี่นะครับผม
เอาละค่ะ นี่ก็ได้คุยกับแซมมี่ไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นช่วงที่นักเรียนพักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะซ้อมกันต่อนะคะ อืม ซึ่งยิมของเรานะคะ ก็ใครสนใจนะ สามารถมาเล่นได้นะคะ ที่ Sammy Muay Thai Gym นะคะ ยิมเราเนี่ยก็จะได้มาตรฐานมากนะคะ สูงโปร่งนะคะ อากาศก็จะถ่ายเทได้สะดวกก็ทำให้แบบไม่ร้อนมากนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาพบกับเจ้าของยิมตัวน้อยคนนี้ด้วยนะคะ คอยคุมแซมมี่นะคะ นี่ค่ะ <chuckles> นะคะ ซึ่งพวกเราก็จะเป็นกันเองนะคะ ก็ใครเข้ามาเนี่ยก็เหมือนเพื่อนกันน่ะค่ะ เราก็จะเล่นสนุกสนานกันนะคะ ก็ไม่เครียด นะคะ ซึ่งเรามีหลายรอบมากนะคะ ก็จะมีรอบ สิบ โมง แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ มีเรียนไพรเวตด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากที่จะเรียนแบบเข้มข้นเลยนะคะ แบบว่าต้องการที่จะเรียนต่อเนื่อง แล้วก็เน้นความเข้มข้นของเนื้อหานะคะ ในการที่จะซ้อมมวยนะคะ ก็สามารถเลือกเรียนไพรเวตได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากมีเพื่อนนะคะ อยากมาหาเพื่อนนะคะ ก็สามารถลงแบบ แบบ แบบกรุ๊ปแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้โชคดีมากที่แซมมี่นะคะ ลงมาจับเป้าเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่า น้อยครั้งมากนะคะ ที่เขาจะมาจับเป้าให้กับนักเรียนรอบ รอบกลุ่มแบบนี้นะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย แซมมี่ก็จะซ้อมมวยนะคะ เก็บตัวนะคะ เพื่อที่จะชกนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงพักนะคะ ก็ร่างกายดีค่ะ ก็ตอนนี้ก็เอาเวลาว่างนะคะ มาสอนมวยนะคะ นักเรียนใน Sammy Muay Thai Gym เหมือนเดิมอะนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Sammy Muay Thai Gym ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็จะลงคลิปนะคะ การเอ่อซ้อมมวยนะคะของแซมมี่นะคะ แล้วก็ข่าวสารในมวยไทยต่างๆนะคะ ให้กับพี่น้องที่ชื่นชอบในมวยไทยนะคะ ได้รับชมด้วยนะคะ รวมถึงเอ่อบรรยากาศภายในยิมแบบนี้นะคะ ว่าสำหรับใครที่สนใจอยากออกกำลังกายด้วยมวยไทยนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ แล้วก็ใครสนใจก็เข้ามาเรียนกับเราได้นะคะนี่จะบอกว่าเล่นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ เหนื่อยมากนะทุกคน
ตรงครับตรงครับตรง
สนุกเขาแหละนะคะ แกล้งนักเรียนได้คือสนุกเขาแหละ คือหลังจากที่นักเรียนนะคะสามารถเล่นได้ในอีกหนึ่ง step นะคะ ครูก็จะสอนใน step ที่ เอ่อ ยากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ ก็จะเรียกเหงื่อได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายด้วยมวยไทยเนี่ยก็จะทำให้ burn ได้เยอะมากนะคะ อยู่ที่ว่ากำลังเราเนี่ยไหวไหมนะคะ และที่สำคัญนะ การที่เราค่อยๆเพิ่ม speed ในการออกกำลังกายแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ระบบหัวใจเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นั่นก็คือการสร้างความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ระบบหายใจของเรานั่นเองค่ะ อา บรรยากาศในยิมก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วอยากที่จะมาเล่น เล่นมวยกับพวกเรานะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ เรียนเชิญทุกคนเลย เอาละค่ะ ต่อไปยก ต่อไปแล้วนะคะ คนที่ต่อยก่อนนะคะ ก็จะมีโอกาสได้พักนะคะ ถ้ารอบไหนนะคะ คนเยอะเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้พักเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารอบไหนเนี่ยคนน้อยหน่อยนะคะ เราก็แทบจะไม่ได้พักเลยค่ะ เพราะว่าครูอัดเราแบบไม่พักเลยเหมือนกันนะคะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ ไม่ <chuckles> นะคะ กำลังใจของแซมมี่นะคะ มวยไทยนะคะ สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะ รูปร่างแบบไหน หุ่นแบบไหน หรือว่าอายุเท่าไหร่นะคะ สามารถเลือกเล่นให้เหมาะกับ เอ่อ กับตัวเราได้เลยนะคะ ถ้าเราไหว ร่างกายเราไหวเนี่ย เราสามารถที่จะเล่น speed นะคะ ได้เร็วไปจนถึงเหมือนกับนักมวยอาชีพได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเรายังไม่ไหวเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆ step ไปนะคะ ค่อยๆเพิ่ม step ไปนะคะ แต่ถ้า
น้องโมนะเนี่ยน้องโม
น้องโมนะ <laughs> ศิษย์แซมมี่มวยไทยใช่ไหม? อืม เล่นกับแซมมี่นะไม่ต้องห่วงนะคะ เหนื่อยแน่นอน ใครที่เล่นกับแซมมี่คือต้องเหนื่อยแน่นอนนะคะ แต่ว่า หุ่นก็ดีแน่นอนนะคะ จริงๆการเล่นมวยไทยนะ แนะนำให้เล่นทุกวันนะคะ คือ อย่างน้อยๆเนี่ย ออกหนักสลับเบานะคะ มันจะช่วยได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เราหยุดออกกำลังกายไปสัก สามสี่ วันเนี่ย เวลาที่เรากลับมาต่อยมวยใหม่อะค่ะ มันก็เหมือนกับเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ มัน มันจะไม่ต่อเนื่องนะคะ เอ นะคะ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งชุดนะคะ แซมมี่ปิด ปิดคลิปหน่อย
สวัสดีครับก็ เองนะครับที่แซมมี่นะครับมวยไทยหรือแซมมี่ดีนะครับไทย channel นะครับก็ฝากช่อง YouTube นะครับแซมมี่มวยไทยนะครับก็พยายามนำเสนอการมวยประเพณีมวยไทยนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย